ในคลิปนี้นะครับผมจะใช้ปืน PKM ลงไปฟาร์มใน map Zero Dam รับสุดยอด ซึ่งบิวปืนที่ผมใช้เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยครับทุกคน ส่วนเกราะกับหมวกนะครับผมเลือกใช้เป็นเลเวลห้าหรือว่าเกราะทองหมวกทองนั่นเอง ส่วนกระสุนผมก็เลือกใช้เป็นกระสุนทองเหมือนกันนะครับทุกคน ยิงเป็นแตกยิงเป็นแตก มูลค่าอุปกรณ์ของผมโดยรวมต่อรอบเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านสี่แสนบาท ถ้ารวมค่ายาและค่าไอเทมต่างๆ ก็น่าจะประมาณสองล้านนิดๆ ซึ่งมือใหม่อย่างผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าจะคิดผิดหรือเปล่า ที่เลือกใช้เซตใหญ่ๆและปืนดีๆแบบนี้ลงฟาร์ม เอาเป็นว่าฝากกดไลค์และกดติดตามให้กันด้วยนะครับทุกคน และถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมกันแล้วเนี่ยไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่า จังหวะนี้เนี่ยเกือบไปแล้วครับทุกคน มีศัตรูหนึ่งคนครับที่นอนเป็นงูอยู่หน้าผม โชคดีครับที่เพื่อนวิ่งมาเจอแล้วยิงให้ ไม่งั้นเนี่ยผมอาจจะตายไปละ หลังจากแวะฟาร์มเซฟที่เมเจอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมกับเพื่อนร่วมทีมก็วิ่งเข้ามาในไฮครับ และก็ดูเหมือนว่าจะมีศัตรูที่เข้ามาฟาร์มกันก่อนแล้วด้วย และตอนนี้เนี่ยผมขอเข้าไปนั่งแอบอยู่ในห้องนี้ก่อนดีกว่า เพราะว่าด้านหน้ามีเสียงของศัตรูสามคนกำลังวิ่งตรงมาละ
Placing crawler nest.
เพื่อนโดนครับทุกคน
You got this, Tim!
สวัสดีครับ
Target down. Changing mags.
ซ้ำมันเลยเพื่อนซ้ำมัน สวยเพื่อนอย่างนั้นแหละ และจังหวะนี้ขอโซยของก่อนเลยละกันครับทุกคน คือตอนนี้เนี่ยผมเก็บไปสองแล้วครับ แต่เพื่อนเขาอีกคนนึงเนี่ยหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ผมก็เลยลองสแกนดู แต่ก็ยังไม่เจอครับทุกคน เกือบตายครับทุกคน ดูเลือดผมดิ เรียบร้อยครับทุกคน จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแผนครับผมรู้อยู่แล้วว่าพี่แกอยู่หลังประตู ผมก็เลยเปิดประตูออกไปให้เขายิง เพื่อที่จะล่อให้พี่แกวิ่งตามมา และสำหรับรอบนี้ก็มีแค่ตี้เดียวครับทุกคนที่เข้ามาในไฮ และในเมื่อไม่มีใครแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไล่เปิดห้องการ์ดและฟาร์มของกันสักหน่อยดีกว่าครับ
โอเค
มันเริ่มจากการทักทายจากคนที่ไม่รู้ใจสู่การเรียนรู้กันจนกลายเป็นโลกทั้งใบและเท่าที่ฉันพูดไป เธอยังคิดว่ามันง่ายอยู่หรือเปล่า มันเลยจากความเข้าใจจากที่ไม่เคยเข้าใจสู่การยอมรับฟังและพอไม่อภัยก่อนที่เธอต้องไป อยากให้เธอทบทวนมันอีกครั้ง จำได้ไหมในวันที่รักของเรานั้นหอมหวานนึกถึงขาที่เราสองคนได้เคยตกหลุมรัก feeling like day one ฉันยังคงละนึกและที่ละ day one วันที่เราทั้งสองมีกัน ก็เพราะความไม่เข้าใจทำให้เราสองเป็นแบบนี้แต่ฉันไม่เคยต้องการ
สำหรับรอบนี้เนี่ยผมยิงไปสองตัว และก็โชคดีครับที่ได้ของทองมาเยอะพอสมควรแต่น่าเสียดายที่ไม่ได้ของแดง
ให้เธอหายไปจากชีวิต feeling like day one อยากให้เธอละนึกและที่ละ day one กว่าที่เราจะได้รั
หนึ่งล้านสี่แสนครับทุกคน
ก กัน
ถือว่าได้ค่าเซตคืน รอบนี้มาถึงก็ขออนุญาตขึ้นมาเปิดเซฟก่อนเลยละกันนะครับทุกคน
<laughs> Yeah, boy.
ได้ของแดงมาชิ้นหนึ่งครับทุกคน เป็นทองคำแท่งครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และในจังหวะที่ผมกำลังขิงของแดงกับเพื่อนอยู่นี้เนี่ย ก็ดูเหมือนว่าด้านหน้าจะมีเสียงของศัตรูหนึ่งตี้ที่วิ่งเข้ามาแล้วล่ะครับ
Tracking enemy. Hostile detected. Heavily armored.
Found them. Decoding enemy signals. Enemy located. Watch out for the flash. Heavily armored enemy detected. Identified. Armored combatant identified.
สงสัยเน็ตหลุดครับทุกคน ตอนนี้ผมยิงแตกไปหนึ่งแล้วครับทุกคน ส่วนเพื่อนเขาอีกสองคนวิ่งหนีลงมาชั้นล่างครับ
Target located.
ไอตัวสุดท้ายที่ยิงผมเจ็บเนี่ยวิ่งหนีลงไปที่ชั้นใต้ดินเฉยเลยครับทุกคน เอาจริงๆจังหวะนั้นถ้าพี่แกเข้ามายิงผมเนี่ยผมอาจจะตายไปแล้วก็ได้ จังหวะนี้ผมก็เลยตัดสินใจวิ่งกลับมาชุบเพื่อนก่อนครับ
Giving aid.
ผมชุบยังไม่ทันเสร็จเลยครับทุกคน ไอหมอนั่นดันวิ่งไปเจอกับเบอร์หนึ่งที่ชั้นใต้ดิน โดนยิงแตกไปละ ไม่ใช่ไอหมอนั่นแตกนะครับทุกคน
Thanks.
แต่เป็นเบอร์หนึ่งเพื่อนผมนี่แหละ
Thought I was a goner. Hostile detected. Armored armor identified. Blinding them.
ไอตัวสุดท้ายเนี่ยวิ่งโคตรไวเลยครับทุกคน ผมตามไม่ทัน พี่แกน่าจะหวั่นครับ เพื่อนตายไปสองเหลือตัวคนเดียว ก็เลยวิ่งหนีเอาชีวิตรอดไว้ก่อน เมื่อมั่นใจว่าพี่แกไปแล้วเนี่ย ผมก็เลยกลับมาเก็บของสองศพที่ยิงทิ้งไว้ตอนแรกครับทุกคน
Okay.
และก่อนจะวิ่งไปออกเนี่ย ขอไว้ฟาร์มของในห้องการ์ดสักหน่อยละกันครับทุกคน ของแดงชิ้นที่สองครับทุกคน ฟอสซิลครับ รอบนี้ผมยิงไปแค่สองตัวครับทุกคน แต่โชคดีครับที่ได้ของแดงมาสองชิ้น ซึ่งมูลค่าทรัพย์สินที่ผมนำออกมา ก็คือหนึ่งล้านหกเกือบหนึ่งล้านเจ็ดเลยครับทุกคน
Wow.
หลังจากที่ผมฟาร์มของในไฮเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ไม่มีตี้ไหนเลยครับที่วิ่งเข้าไป ผมก็เลยตัดสินใจวิ่งต่อมาที่บาร์แหละเพื่อจะเจอศัตรู แล้วก็เป็นแบบที่ผมคิดไว้จริงๆครับทุกคน
Hostiles detected. Found them! Watch out for the flash.
เรียบร้อยครับทุกคน ยิงแล้วตายเลยแบบนี้เนี่ยหวานเจี๊ยบครับ พี่แกไม่มีเพื่อนละ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีศัตรูอีกคนหนึ่งครับที่อยู่แถวๆโซนนี้ เพราะตอนผมอยู่ในเต็นท์เนี่ยเครื่องสแกนมันขึ้นว่าพบโอเปอเรเตอร์สองคน แต่ผมไม่ได้มองเลยครับทุกคน มัวแต่โฟกัสกับศัตรูที่อยู่ด้านหน้า เพิ่งจะมาเห็นตอนตัดคลิป ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่โชคดีมากๆเลยครับทุกคน ที่ผมไม่โดนล่อหัวตอนเก็บของ หลังจากเก็บของเสร็จผมก็วิ่งมาออกเลยครับทุกคน ซึ่งรอบนี้เนี่ยผมได้มาแค่ตัวเดียวเองครับ แต่ของที่ศัตรูแบกมาถือว่าดีมากๆ ผมคิดว่าพี่แกน่าจะเก็บของแล้วก็วิ่งหนีอีกคนนึงมา ซึ่งนั่นก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ผมวิ่งมาพอดี เรียบร้อยครับทุกคน สำหรับรอบนี้เนี่ย safe เปิดครับทุกคน ผมก็เลยตัดสินใจลงมาฟาร์มของในห้อง safe ด้านล่างนี่ก่อนครับ เพื่อจะเจอของแดงอย่างทองคำแท่งนั่นเองครับทุกคน ทองคำแท่งเนี่ยไม่เจอครับทุกคน ได้คีย์การ์ดมาหนึ่งใบครับ ราคาหนึ่งแสน และจังหวะนี้เนี่ยเพื่อนผมโดนยิงตายไปคนหนึ่งแล้วครับทุกคน ต้องรีบวิ่งไปช่วยครับ เกือบตายครับทุกคน ผมได้ยินเสียงบอททางฝั่งซ้าย ดันมีคนวิ่งมาทางฝั่งขวาซะงั้น โชคดีครับที่ผมยิงทัน โดดมาอย่างเท่เลยนะว่าคน แม่งเอ้ย บอท ไอหมอนี่นี่เองครับทุกคนที่ยิงเพื่อนผมตาย ยิงเสร็จพี่แกคงรีบเก็บของแล้ววิ่งหนี แสบจัดๆ นี่ดีนะครับที่ผมออกมาเจอพอดี ไม่งั้นของเพื่อนคงเสร็จไอหมอนี่ไปละ
Anyone need this?
จังหวะนี้ต้องเรียกเพื่อนให้มาเก็บเกาะกับปืนก่อนครับทุกคน ดูจากทรงคงจะไม่เหลืออะไรละ นอกจากมีด หลังจากนั้นนะครับผมกับเพื่อนก็พากันวิ่งเข้ามาด้านใน และตอนนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมีเสียงของศัตรูหนึ่งตี้ครับที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของตึก มาแล้วครับทุกคน แตกไปหนึ่งครับทุกคน
Tracking enemy. Armored combatant identified.
และดูจากทรงคงจะไม่ใช่แค่ตี้เดียวแล้วด้วยครับ
Watch out for the flash.
สแกนทีขึ้นมาสี่คนเลย คิดอะไรไม่ออก เก็บของก่อนเลยครับทุกคน เรียบร้อยครับทุกคน เพื่อนผมโดนลากกลับล็อบบี้ไปละ เหลือก็อยู่สองคน
Flash out!
ไอตัวแรกที่ผมยิงน็อกน่าจะชุบกันได้ ส่วนตัวซ้ายผมคิดว่าน่าจะไม่รอด กำลังชุบกันอยู่ครับทุกคน
Blinding them. Drill charge out.
ได้ยินเสียงผมวิ่งมาเนี่ยพี่แกโดดหนีลงไปด้านล่างละปล่อยไอ้หมอนี่นอนอ้างว้างอยู่คนเดียว ซ่อมเกาะกับหมวกแป๊บครับทุกคน หลังจากที่ซ่อมเกาะกับหมวกเสร็จผมกับเพื่อนก็พากันตามหาหมอนั่นแต่หาไม่เจอครับทุกคนก็เลยย้อนกลับมาเก็บของจากศพที่ยิงทิ้งไว้ก่อน
โอเค
นอนเก็บของกำลังเพลินเลยครับทุกคนย่องมาจากไหนก็ไม่รู้ โชคดีครับที่เพื่อนผมยิงตายไป แล้วก็ดูเหมือนว่าไอ้ตัวสุดท้ายที่วิ่งหนีผมไปตอนแรกจะตามมาด้วยเหมือนกันรอบนี้แหละแกไม่รอดแน่
Found them.
เรียบร้อยครับทุกคน แม่ เก็บของเพลินไปหน่อยครับทุกคน กดออกมาดูเวลาอีกทีเนี่ยเหลือแค่สองนาทีกว่าๆสับสวิตช์ไม่ทันครับผมก็เลยต้องวิ่งมาออกที่จุดนี้แทนโชคดีครับที่ยังวิ่งมาทันส่วนเพื่อนผมเนี่ยออกไปเรียบร้อยแล้วครับไม่รอผมเลย เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ ทุกคนน่าจะเห็นกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ ว่าสไตล์การเล่นของผมเนี่ยก็จะไม่เน้นวิ่งยิงแบบบู๊ล้างผลาญจะพยายามเล่นแบบ safe ๆครับ ยิงได้ตี้เดียวแล้วก็เก็บของออก ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ผมจะไม่ไปบวกกับตี้อื่นต่อ และอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปครับ ว่าผมเนี่ยเป็นมือใหม่ ซึ่งการที่ผมเลือกใช้เซตใหญ่ๆและปืนดีๆ ข้อดีก็คือช่วยเพิ่มความมั่นใจเวลา fight ให้กับผม ซึ่งโอกาสรอดหรือโอกาสในการเอาชนะศัตรูเนี่ยมันค่อนข้างสูงกว่าการใช้เซตเล็กๆ ส่วนข้อเสียเนี่ยมีแค่อย่างเดียวเลยครับทุกคน มันแพง และทุกคนล่ะครับชอบใช้เซตไหน และมีสไตล์การเล่นยังไงบ้าง ช่วยคอมเมนต์แนะนำผมหน่อย และสำหรับใครที่ดูและชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์และกดติดตามให้กันด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเกม Garena Delta Force สวัสดีครับ